สวัสดีครับ วันนี้พามาชม รถตัว Ranger Sport นะครับ มาดู รถแต่ง เป็นแนวทางกันนะครับ ตอนนี้มีจอดรอส่งมอบอยู่สองคันนะครับ คันนี้คลิปที่แล้วรีวิวไปแล้วนะครับ ก็จะเป็นสปอร์ตตัว wrap สีนะครับ แล้วก็ แม็กยางนี่ก็เป็นขนาด offset ลบยี่สิบสี่นะครับ ขนาด ยี่สิบ นะครับ แล้วก็ปีกนก คันนี้จะเป็นของโยงนะครับ ปีกนกนี่ครับ แล้วก็เปลี่ยนโช้ค โช้คก็ใช้บริการของ Profender นะครับ นี่ครับคลิปที่แล้วรีวิวไปแล้วนะครับคันนี้ในส่วนของของแต่งนะครับ คราวนี้มาดูตัวนี้มากนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวสปอร์ตเหมือนกันแต่เป็นตัวขับสองนะครับคันนี้จะใส่ แต่งไม่เยอะนะครับ แต่เป็นเป็นเป็นชิ้นใหญ่ ๆ นะครับ ก็คืออย่างแรกเลยจะเป็นในส่วนของกันชนหน้านะครับ เป็นชุดแรปเตอร์นะครับ ตัวนี้นะครับ มาพร้อมกับคิ้วล้อครับ เป็นชุดเขานะ แล้วก็ในส่วนของ ช่วงล่างนะครับ ก็จะเป็น ปีกนก ปีกนกของเขาเนี่ยจะใช้ของ Profender นะครับ ถ้าคันสีเหลืองจะเป็น จะเป็นของโยง ใน Profender นะครับ แล้วก็มีลูกหมากกันโคลงก็ยังใช้บริการของ Profender อยู่นี่ครับ ครับ ส่วนคันเหลืองน่าจะเป็น ลูกหมากของโยงเหมือนกันนะครับ ในส่วนของแม็กยางนะครับคันนี้จะเป็น แม็กขนาด ยี่สิบ นะครับออฟเซ็ตลบห้าสิบเอ็ดนะครับ ตัวนี้ แล้วก็มีแม็กของ Oasis นะครับ น่าจะเป็นลายใหม่นะครับอะไรนี้ครับ ใครชอบแต่งล้อโตๆนะครับ มาทางนี้ได้เลยนะครับฟอร์ดสุขุมวิทหกสองนะครับ คันนี้ไม่ได้เปลี่ยนโช้คนะครับ เป็นสปอร์ตเหมือนกันนี่ครับ แนวด้านข้างนะครับ จะเห็นล้อ ล้นนะครับ คิ้วล้อไม่อยู่นะครับ แต่ว่าล้นแบบสวยๆนะครับ ก็ไม่น่าจะโดนเรียกนะครับ นี่นะครับ Profender นะครับ ปีกนก นะครับ แล้วก็ลูกหมากด้านเลยลูกหมาก อ่านะครับ แม็กยางนะครับ ขนาดออฟเซ็ตลบห้าสิบเอ็ดนะครับ ตัวนี้ลูกค้า request มานะครับ อ่า แล้วก็เดี๋ยวมาดูคันนี้ นี่คลิปที่แล้วคันนี้ด้านหลังไม่ได้แจ้งนะครับ ด้านหลังก็จะเป็น wrap สีดำนะครับ แล้วก็ มีฝาท้ายของฟิตนะครับ F O R D แล้วก็ทำสี นะครับ ส่วนกันชนท้ายก็บอกไปแล้วนะครับ เป็นของ Hamer เนี่ยครับคันนู้นไม่ได้เปลี่ยนโช้คนะครับคันนี้เปลี่ยนโช้คนะครับพร้อมเป็นโช้คแบบ ปรับแปดระดับนะครับนี่ครับ profender นะครับตัวเบลเลอร์เลยนี่ โช้คนะครับสี่ต้นหน้าหลังนะครับ แล้วก็แม็กยาง เอ่อลืมบอกไปคันนู้นยางจะเป็นของคอสมิก นะครับคันนี้จะเป็นของโอตานิ คันนู้นเป็นคอสมิกนะครับ นี่ครับ นี่ ปีกนกจะคล้ายๆกันครับ ดูแล้วนะครับ เอาไว้เป็นแนวทางในการแต่งนะครับ โอเคครับยังไงสนใจ แต่งแบบไหนก็ลองทักเข้ามาได้นะครับ